โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมช่อง นิวตอนได้เต้นดีครับไม่ลืมมาดำเปิมปุ้ง ก็จะไปรีวิวห้องก่อนจะติดไฟ ตามนี้เลย คลิปไปเลย ตอนนี้ก็เข้าห้องมาแล้วนะครับ นี่คือห้องของผม นี่คือก่อนติดไฟนะครับ จะเป็นยังไง เราชมเรา ขอไฟที่มันมืดด้วยนะครับ จะเปิดไฟกันนะครับ เปิดไฟแล้วนะครับ วางไว้นะครับ ขอลองปิด นี่ก่อนนะครับปิดแฟลช นี่ครับนี่คือห้องประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนจะติดไฟหรือ ไฟประมาณยาวสิบเมตรแบบมีรีโมทนะครับ ก็จะมาปิดคลิปกันตรงนี้เลยนะครับตรงหน้าต่างนี้ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดไลค์ให้ถึง สิบไลค์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Let's go.